สมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยหรือสวนท ร่วมกับเครือข่ายสมัชชา สมาคมชมรมทั่วประเทศ ร่วมกันจัดงานมอบรางวัลแห่งความภาคภูมิใจ ให้แก่บุคคลองค์กรธุรกิจผู้บริหารแบรนด์สินค้าที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงสุด เพื่อนำไปสู่ความเจริญงอกงามของเศรษฐกิจ ที่หอประชุมการตลาดกองทัพอากาศ โดยบริษัท ริชโกลด์ บิวตี้ แอนด์ เฮลธ์ จำกัด โรงงานรับผลิตอาหารเสริมและให้คำปรึกษาในการสร้างแบรนด์ ด้วยกระบวนการผลิตมาตรฐาน จี เอ็ม พี พร้อมจดอย.ให้กับผู้ที่สนใจอยากลงทุนทำธุรกิจ และมีแบรนด์เป็นของตนเอง ภายใต้การบริหารงานโดยคุณธนพรพูลผล กรรมการผู้จัดการ ได้ถูกรับคัดเลือกให้เข้ารับ สาม รางวัลใหญ่ครับ
อ่าธนพรพูลผลค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Risco Beauty and Health จำกัดค่ะ
อ่าสุภการมณีวงศ์ค่ะ เป็นเลขาของคุณธนพรนะคะ
ครับผมรองศาสตราจารย์ดรกรวินวิทย์บุญพิสุทธินันท์ครับจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะถามความรู้สึกสักนิดนึงค่ะวันนี้มารับรางวัลเห็นว่าเป็นครั้งที่สี่แล้วด้วยเป็นไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็บริษัท Risco ค่ะ Beauty and Health เนี่ยได้รับรางวัลเป็นครั้งที่สี่แล้วนะคะ ของเราเนี่ยก็ประกอบธุรกิจอาหารเสริมนะคะ ตอนนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่ไว้วางใจในการผลิตของบริษัท Risco ของเรานะคะ และบริษัท Risco ของเราเนี่ยตอนนี้ก็จะมีนวัตกรรมที่จับมือกับอาจารย์นะคะ ของราชมงคลเนี่ยเข้ามาทำนวัตกรรมใหม่เพิ่มเติมค่ะ
อย่างตัวอาจารย์เองค่ะพอได้มาร่วมเป็น partner เนาะกับทางบริษัทอาจารย์ได้มีการนำนวัตกรรมอะไรยังไงมาเพื่อตอบโจทย์ให้กับคนที่อยากมีธุรกิจอาหารเสริมของตัวเองยังไงบ้างคะ
ครับก็ในสำหรับส่วนของมหาลัยเองนะครับก็คือจะเป็นแหล่งรวบรวมในเรื่องขององค์ความรู้แล้วก็นวัตกรรมใหม่ๆที่จะเอามาใช้ทางด้านเครื่องสำอางทางด้านอาหารเสริมพวกเนี้ยครับแล้วทีนี้เราได้มีการที่นำนักศึกษาครับเข้ามาได้ฝึกงานกับทางบริษัทนะครับแล้วทีนี้นักศึกษาก็ได้สร้างอ่าเขาเรียกว่าสร้างนวัตกรรมสินค้าอะไรใหม่ๆเนี่ยแล้วก็ให้กับทางบริษัททีนี้ในฐานะที่เป็นอาจารย์เนี่ยเราก็ได้มีการช่วย guideline ให้นักศึกษานะครับในเรื่องของอ่าแนะนำนวัตกรรมอะไรที่มันเป็นมีความแปลกใหม่ในท้องตลาดแล้วก็ในเรื่องของอ่าทั้งความปลอดภัยแล้วก็ในเรื่องของทางด้านประสิทธิภาพของตัว Product ให้ทางกับทางบริษัทครับแล้วก็มีความดีใจนะครับยินดีกับทางบริษัทด้วยที่ได้รับรางวัลนี้ครับ
ใช่ค่ะ
อืมอย่างตัวอาจารย์เองอาจารย์มองว่าตอนนี้นวัตกรรมไทยอ่ะเราพัฒนาไปถึงในระดับไหนได้แล้วพอจะสู้กับต่างชาติยังไงได้บ้างคะ
โอ้ความจริงของเราถือว่าเป็น World Class ได้เลยนะครับในในในฐานะของอาจารย์เองเนี่ยความจริงเนี่ยเราได้มีการอ่าทำวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยขึ้นมานะครับเป็นตัว Product เนี่ยเราเราได้มีการไปประกวดที่ต่างประเทศด้วยซึ่งการไปต่างประเทศเนี่ยเราไม่ได้ไปเองนะครับเราไปกับหน่วยงานอ่าวชครับสำนักงานวิจัยแห่งชาตินะครับซึ่งเราไปกับทางวชเนี่ยซึ่งเราก็ได้ไปรับรางวัลอ่าเขาเรียกว่ารางวัลนวัตกรรมจากต่างประเทศมาเราได้เหรียญทองมานะครับ
ใช่
อย่างทางเลขาค่ะการที่ได้มาร่วมผนึกกำลังกันกับทางอาจารย์มันจะเสริมแกร่งให้กับโรงงานเรายังไงบ้างคะ
คือตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่านวัตกรรมที่อาจารย์ได้รับมาค่ะ ทางบริษัทเรายังไม่ได้มีการโปรโมทแต่ว่าเริ่มจะโปรโมทในปีปีหน้าเนี่ยค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณลูกค้าและคู่ค้าทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจกับบริษัทริสโกเสมอมาค่ะ แล้วก็ฝากเพจด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการผลิตอาหารเสริม เริ่มต้นขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย ชิ้นนะคะ ราคาหลักหมื่นเท่านั้นเองนะคะ สนใจก็ ติดต่อมาทางเพจได้เลยนะคะ เป็นเพจบริษัท รับผลิตอาหารเสริมสร้างแบรนด์สินค้าบริษัท Risco Beauty and Health จำกัดนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้ feedback ของทางโรงงานเป็นไงบ้าง
feedback ของทางโรงงานตอนนี้ใช่ไหมคะ ยอดขาย พุ่งมาเลย ตั้งแต่มีอาจารย์เข้ามาทำนวัตกรรมด้วย
อือฮึ
เพราะว่าตอนนี้ของเราเนี่ยได้รับทั้งหมดสองเหรียญใช่ไหมคะมีของมาเลเซีย
ใช่ครับ ที่ไทย
แล้วก็
ที่จีนเซี่ยงไฮ้
ที่จีนเซี่ยงไฮ้ค่ะ
อืมงั้นแสดงว่าตอนนี้ก็คือจากต่างประเทศก็คือเราก็หันมาสนใจโรงงานเราเยอะเหมือนกัน
ที่เป็น ใช่ค่ะ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเราไปทำการตลาดที่ลาว แต่ตอนนี้ค่ะเราทำนวัตกรรมมาเนี่ยก็ที่ไปประกวดที่ของมาเลเซียก็ได้รับเหรียญทอง นะคะ แล้วก็ของจีนก็จะเป็นนาโน
ครับ เป็นเกี่ยวข้องกับ อ่า เครื่องสำอางด้วยครับไม่ทำ
ใช่ค่ะ
อ่า ไม่ได้เฉพาะเรื่องของ อ่า อาหารเสริมอย่างเดียวเราจะเป็น
อาหารเสริมเดียว
อ่า ฉีกไลน์มาเรื่องของเครื่องสำอางด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
สำหรับประเทศไทยเองเขาเรียกว่ากระแสตอบรับหรือการอยากที่จะเป็นเจ้าของแบรนด์ตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เหรอคะ ตอนนี้ก็ ช่วงช่วงตอนนี้ใช่ไหม ก็มาดีนะคะ เทรนเครื่องอ่าเทรนอาหารเสริม ก็ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นที่มาดีเนี่ยจะเป็นตัวผงชงดื่ม อันเนี้ยมาดีเลย แล้วก็รองมาเนี่ยจะเป็นตัว ควบคุมน้ำหนักเนาะ
อา
แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นตัวอาหารเสริม softgel ค่ะ ที่เป็นน้ำมันงาดำสกัดเย็นอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยมาดีเลย
อืมสำหรับตัวผู้บริหารเองอยากฝากอะไรถึงคนที่กำลังลังเลและยังรู้สึกว่าเฮ้ย ในสถานการณ์ช่วงเนี้ยมันคุ้มไหมที่เราจะลงทุนทำธุรกิจเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าของเราเนี่ยบอกเลยว่าราคาหักหมื่นเริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยชิ้นนะคะ อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ห้าหมื่น มีเงินทอน
อืม
แล้วก็ของเราเนี่ยจะฟรีออกแบบให้
อืม
ถ้าท่านใดไม่กังวลใจบอกเลยว่าไม่ต้องกังวลใจเลย เริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยก็สามารถ ทำได้แล้ว ของเราปิดจบได้ที่โรงงานบริษัทริสโกได้เลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยมี อ่าอะไรนะสตูดิโอ
อืม
แล้วก็มีบริการไลฟ์ให้ด้วย
อาเรียกได้ว่าถ้ามารู้
ค่ะ ปิดจบที่
ครบวงจร
เอ่อเขาเรียกว่ารู้เอ่อจบที่เดียว
เดียวใช่ค่ะ
<chuckles>
เลย